I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
อันบุญทานการกุศลควรทำเถิด เราตายเกิดชาติไหนๆ ไม่หมองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ
อิฐบ่พอ
อิฐบ่พอ <laughs> ตอนนี้อยู่สวนพุทธนุสยธรรมพี่น้อง หลายมื้อแล้วแม่ชีบ่ได้ออกมา บ่แม่นตั้งแต่วันที่ 10 พุ้นบ่คุณพ่อ ตอนนี้ก็วันที่ 16 6 มื้อแล้วแม่ชีบ่ได้มาเนาะ ตอนนี้เพิ่นฉาบ
300 รับมันพับตัวนี้
จ้า
มันพับ
ยังอิฐอีกจักก้อนก็พ่อ
สาม
300 ไล่ใส่ห้องน้ำนำนั่นบ่
บ่
หรือต่างหาก ตอนนี้ล่ะติ ตาแอมนี่ล่ะติ <laughs> สั่งมาแล้วจักก้อนก็ 600 บ่พอ ป๊าด ขนาดแอมห้องเดียวเด้พี่น้อง มันห้องใหญ่เนาะ คือว่าล่ะ อันนี้คุณพ่อ อันนี้มาเบิ่งความคืบหน้าแล้วค่ะ
พับสี่ตัว
บานพับสี่ตัว อิฐบล็อกอีก 300 ก้อน ปูนพอบ่ล่ะพ่อบัด
สี่ตัว ปูนเลยอยู่ว่ายังไง
ปูน
ปูนอะไร
ปูนเทบ่พ่อ ปูนเท
เอาอีกจักสอง
ป๊าด ขนาดก่อห้องเดียวนี่พี่น้อง ห้องหนึ่ง อันนี้ห้อง 2.2 ครึ่งบ่พ่อ จ้ะ โอ้ อันนี้ใส่นี่พอดี ใส่ช่องลมนี่พอดีพอดี เนี่ยให้อากาศมันเข้าพอดี พอดีงามอยู่ พอดีงามอยู่คุณพ่อ อันนี้เพิ่นฉาบแล้วเนาะค่ะ ทางใน ข้างในกุฏิเพิ่นฉาบแล้ว เหลือเทพื้น ตอนนี้ฉาบฝาทางนอก ในตรงนี้ตรงประตู
สามฝา
ตรงนี้ตรงประตู แสดงว่าอิฐบล็อกบ่พอ อิฐบล็อกไม่พอ ข้างนี้เพิ่นฉาบทางในแล้วเนาะลูกหลานเนาะ ข้างนี้เพิ่นฉาบทางในแล้ว เนี่ย ด้านข้าง ขาดอีกบล็อกอีก 300 ก้อน 6 5 6 3 6 3 18 แสดงว่าขาดอีก 1,800 บัน ยังก็พ่ออันกลอนจักชุดกว่า เขาบ่ได้จัดให้แม่นบ่ค่ะ อ๋อ กลอนสามชุดเนาะค่ะ สามบาน
กลอนสี่ บานพับสี่
กลอนสี่ บานพับสี่ สองบาน แล้วก็ปูนเนี่ยพ่อบัน ปูนขาด ปูนเทบ่ค่ะ ห้าสอบ ปูนเท อันนี้ยังบ่ทันได้ไล่ใส่ห้องน้ำแม่นบ่พ่อ เอาเพื่อห้องน้ำนำได้บ่ เอาเพื่อห้องน้ำนำซะประธาน โถส้วมหนูก็ซื้อมาแล้ว ประตูก็ซื้อมาแล้วค่ะ นี่ล่ะมันออกไปดีแม่นบ่พ่อ เจ้าว่าเฮ็ดซ้ำใดเฮ็ดซ้ำใดมันจังสิ ดินมันสิเดะมันสิบ่ซ้ำฐานนี่บ่พ่อนี่บ่ซ้ำหม่องน้ำเจ้านั่งนี่บ่ห้องน้ำ สิประมาณนี้แหละเนาะ
เกือบจะสี่บ่
ก็สิซ้ำนี่ล่ะ คือว่าพ่อ ห้องน้ำก็สิประมาณซ้ำนั่งนี่ล่ะมั้งซ้ำนั่งลานนี่ พอดีมันบ่ซ้ำนั่งลานนี่พ่อ
เอาไปดีมันก็อยากแคบอยู่
แคบอยู่บ่ค่ะ โอ้มันจะแคบเนาะ
2 เมตรมันทนหมด
เอา2 เมตรมณฑลแม่นบ่ค่ะมันจังไล่ง่ายแม่นบ่ อ๋อ2 เมตรมณฑลเอาตามสร้างล่ะค่ะ สามด้านค่ะมันเป็นสามด้านหนึ่งด้านสองด้านสามด้านท่อก็สิได้สร้างอีกสองท่อ ห้องน้ำ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์เด่นณรงค์นะคะนี่แหละค่ะหนูเพิ่งออกมา พอดีลูกสาวพามา พอดีลูกสาวน้องแพรพามาออกมาเพิ่นฉาบทางในแล้วแล้ว ทั้งข้างนี่ก็แล้วแล้ว เนี่ยตรงมองว่าสิเฮ็ดห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ได้โถส้วมแล้วแต่ว่าปูนต้องได้สั่งเพิ่มเดี๋ยวนี้แม่นบ่พ่อ อิฐบล็อกอีก200บ่ค่ะ เป็นห้าบ่ค่ะ6 5 30ป๊าดอิฐบล็อกอีก3,000เงิน <laughs> แล้วก็ปูนเด้อพ่อ
หามันบ่
จ้า5 สอบ
10 สอบ
ปูนอีก10 สอบบ่ค่ะปูนก่อบ่ค่ะ ปูนอีก10 สอบ ปูนก่อ10 สอบ โอ้คุณพ่อละฉาบงามงาม ตอนตรงนี้ยังไม่ได้ฉาบตรงนี้ยังไม่ได้ฉาบเพิ่นเอาดินเข้าให้อยู่ค่ะเพิ่นเอาดินเข้าให้ ขอบคุณหลายๆเด้ออบต.สมบัติ เพิ่นเอารถมาเกตดินเข้าให้ เพิ่นเอามา คุณพ่อนายสร้างเพิ่นก็ขนเข้าเนาะค่ะเฮ็ดสูงขึ้นอีกให้ ขึ้นอีกหนึ่งอิฐบล็อกหนึ่งเนาะค่ะทางใน ถนนเพิ่นก็เพิ่นสิมาเกตให้อยู่ถนนเว้ากันแล้วเมื่อคืน เพิ่นสิมาเกตให้อยู่อ้อมคันหัว นี่นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ยังไม่ได้ฉาบ ด้านหน้ายังไม่ได้ฉาบ นี่ประตู ประตูอีกตรงนี้ อันนี้ประตูใหญ่นะคะ ประตูใหญ่ อันนี้ประตูเผื่อมีคนเข้าห้องน้ำหรือว่าห้องครัวนะคะ ห้องครัว ห้องไว้ต้อนรับคนนะคะ ห้องไว้ต้อนรับคน ต้อนรับแขก ห้องนี้เนาะค่ะ ห้องนี้ มีประตูเข้าห้องน้ำห้องในก็ได้เลยนะคะ เข้าห้องน้ำห้องหยังได้ ตรงฝั่งนี้จะเป็นทางกุฏิ กุฏิใหญ่ กุฏินี้นะคะ ประตูอยู่ตรงนี้นะคะ ประตู โอ้ คุณพ่อเราแข็งแรง ขอบคุณผู้เข้ามาชมนะคะ แก้เสื้อใส่เลยคุณพ่อขนาดหนาวๆ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิด <laughs> อันนี้ข้างในฉาบแล้วนะคะ ขอบคุณทั้งสี่ห้าท่าน หกท่าน อันนี้ฉาบเสร็จแล้ว บ่ได้มาเบิ่ง 6 มื้อ บ่ได้มาเบิ่ง 6 มื้อ เพิ่นว่าสิแล้วมื้อนี้ แต่ว่ามันคาฝนเนาะ น้องแพรเนาะ คาฝน คาฝน หลายๆ อย่างแหละพี่น้อง มันคาฝน คาฝนแหน่ คาวัสดุ วัสดุมาส่งล่าช้านำแหน่ ช่างเพิ่นก็สร้าง ถ้าวัสดุคือกันเนาะค่ะ อันนี้คือประตู PVC เนาะ ประตู PVC ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้จะกั้นเอาแบบ อันนี้ธรรมดา บ่ คันมีคนมาพักอะ จั่งกั้น บ่มีก็บ่พัก บ่กั้น โล่งไปเลย จั่งกว้าง จั่งกว้างดี กราบขอบพระคุณนะคะ ตอนนี้ยังต้องสั่งอิฐบล็อกอีก 500 ก้อน บ่พอเนาะ ปูนอีก 10 สอบ ทรายเด้พ่อ
คิวหนึ่ง
ทรายคิวหนึ่งบ่คะ หินก็สิพออยู่ดอกมั้ง
ก่อน
ตอนนี้เหลือแต่ปูนสาบบ่พ่อนี่
ก่อยังมีสองสอบ
โอ้ เพราะว่าเฮาก่อแล้วเนาะพ่อเนาะ เฮาก่อแล้วล่ะเด้นี่แม่นบ่พ่อ โอ้ นี่เนาะ นั่งห้องนอนนี่เนาะ นั่งโต๊ะห้องนอน สองสอบพออยู่ดอกมั้ง โต๊ะห้องนอน พออยู่ นอกจากเฮาจะสั่งมาเฮ็ดห้องน้ำแม่นบ่พ่อ
ห้องน้ำกับที่
หึ กับเท อ๋อ ห้องน้ำกับเท กว้างเท่าไหร่พ่อห้องนอนนี่ 2 คูณ 1บ่พ่อนี่
2 50
2 คูณ 50เนาะ เออ
แล้วก็เพิ่มอีก
ค่ะ
คิวหนึ่งก็พอ
ทรายคิวหนึ่ง ท่อส้วมอีกสองนะพ่อเนาะ
สองเดี๋ยวนี้สอง
จ้า ท่อส้วมสอง พ่อมันมีของงออยู่บ่พ่อ ของงอส้วม มันเป็นส้วมฐาน
ส่วนฐาน
ฐานบ่มี
ฮะ ส้วมฐานอันย่องๆนี่เด้พ่อ นั่งย่องๆ สูงๆเด้
บ่มี
บ่มีบ่คะ
ก่ออิฐ
อันว่าสูงอะนะ
ลงไปเลย
อันว่าสูงเนี่ย ซ้ำนี่
จ้า จ้า บ่พอปีนอย่างยากนั่น
อันนั้นสูงนี่มันสินั่งเนาะ
จ้า อันนั่ง อันนี้บ่นั่ง อันนี้บ่แม่นอันนั่ง
บ่ ย่อๆ บ่มีดอก
จ้า อันน้องย่องๆ อันนี้ฉาบหมด กว้างอยู่ค่ะพี่น้อง กว้างอยู่ 9 คูณ 4 9 คูณ 4เนาะ 9 คูณ 4 เพิ่นเอาดินขึ้นสูงกว่าเก่าอีกก้อนหนึ่ง ป้องกันน้ำ ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมบุญ แต่ว่า <laughs> ปัจจัย <laughs> แต่ว่าบ่พออีกคือเก่าเนาะ วัสดุเนาะ ขาดปูนอีก 10 สอบ ทราย 1 คิว แล้วก็ประตูบานพับอีกสี่ชุด บานพับประตูอีกสี่ชุด แล้วก็ปูนอีก 10 สอบ ปูนก่อน่ะบ่พ่อ ปูนก่อกับปูนฉาบเลยบ่ ปูนฉาบอาจจะพอเนาะ เหลือด้านนี้กับด้านนี้เนาะค่ะ ที่บ่ทันได้ฉาบ ทั้งผุ้นฉาบแล้ว ทั้งในฉาบแล้วเนาะค่ะ ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดไวอยู่ค่ะ เพราะว่าฝนก็ตก วัสดุก็มาส่งล่าช้านำ อันนี้บริเวณด้านข้างนะคะ เสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง สำหรับคนอยากร่วมบุญเฮ็ดกุฏินำแม่ชีเด้อ ปูนก็ยังขาดอยู่ <laughs> โอ้ย ปูนขาดอีกแล้ว <laughs> 10 สอบ อิฐบล็อก 500 ก้อนพี่น้อง แล้วก็ท่อส้วมอีกสองท่อ แล้วก็บานพับประตูหน้าต่างอีกสี่ชุดเนาะค่ะ แล้วก็อิฐบล็อกอีก 500 ก้อน ตอนนี้ แต่ว่าก็ยังค้างค่าวัสดุเพิ่นอยู่ประมาณ 8,000 เนาะค่ะ 8,080 บาท ถ้าเอามาเพิ่มอีกก็สิค้างอีกประมาณหมื่นกว่าบาทนั่นล่ะ ประมาณ ประมาณ 10,000 กว่าบาทเนาะ เพราะอิฐบล็อก 500 ก้อนก็ประมาณ 3,000 12,000 12,000 13,000 ก็สิแม่นค้างร้านวัสดุอยู่ประมาณ 13,000 14,000 นี่ล่ะ คิดว่าเนาะ ประมาณนี้ล่ะ สำหรับผู้อยากร่วมบุญก็ติดต่อทางช่องแชทได้เด้อ เอาบุญนำกันพี่น้อง เฮ็ดกุฏินำกัน เฮ็ดห้องน้ำนำกัน ทำกุฏิด้วยกัน สร้างห้องน้ำด้วยกัน ด้านหน้า สำหรับผู้อยากร่วมเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อทางช่องแชทเนาะค่ะ อีก 5-6 มื้อแล้วที่แม่ชีบ่ได้มาไลฟ์สดเนาะค่ะ ถ้าอยากนำไปเอาโรงทาน ไปทำโรงทาน <laughs> ไปเป็นโฆษก ไปทำโรงทาน เนี่ย ต้นไม้ต้นไร ต้นบักหว้าพี่น้อง เตียง ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วแม่ชีก็สิได้ย้ายมาอยู่เนาะค่ะ ย้ายมาอยู่ ต้นเนี่ย <laughs> ต้นไม้ก็ปลูกบ่ทันได้เนาะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลัง สาธุ สาธุ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์